ขอขอบคุณเพจผู้แปลฟีน่ามังงะสบายๆ สามารถอ่านกับใครได้ที่เพจนี้เลยนะครับ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะ ไปรับฟังกันเลย let's go
ซื่อเจิ้งถิงนี่นายจ้า หืม ฮะ เนเน่ หืม จวงเนเน่ฝันเธอเป็นจริงแล้วสินะ จวงเนเน่ ครูให้เธอเขียนเรียงความความฝันของเธอ เธอเขียนอะไรมาเนี่ย แบบนี้การสอบเข้ามหาลัยของเธอมีหวังได้ศูนย์คะแนนแน่ เธอตั้งใจหน่อยได้ไหมเนี่ย อาจารย์คะ เรียงความนี่หนูตั้งใจเขียนจริงๆนะคะ เออ งั้นเธอกล้าอ่านให้เพื่อนๆฟังไหมล่ะ ให้เพื่อนๆตัดสิน อาจารย์คะ เอ่อ ไม่ดีมั้งคะ อ่านเดี๋ยวนี้เลย งั้นก็ได้ค่ะ ความฝันของฉันมันก็ไม่ใช่ความฝันหรอก แต่มันเป็นแค่สิ่งที่ฉันอยากจะทำ และเป็นสิ่งที่ฉันจะพยายามทำมันให้ได้ อะไรเนี่ย เขียนได้น่าเบื่อมาก ชิ นี่มันอะไรวะเนี่ย ฉันมีความฝันอยู่สองอย่าง เรื่องที่หนึ่งฉันอยากเป็นแฟนกับซื่อเจิ้งถิง ความรักนั้นจะต้องอาศัยความรักจากทั้งสองฝ่าย แต่ตอนนี้มันไม่ได้เป็นแบบนั้น แม้ว่าฉันนั้นจะตกหลุมรักเขาตั้งแต่แรกพบ แต่เขากลับไม่ได้ชอบฉัน แต่ก็ไม่เป็นไร เวลาเขาเล่นบาส ฉันก็จะคอยเตรียมน้ำอุ่นกับผ้าเช็ดตัวไว้ให้เขา ฉันจะนั่งอยู่กับเขาเงียบๆ เวลาเขาอารมณ์ไม่ดี ฉันก็จะทำทุกอย่างเพื่อให้เขายิ้มได้ เวลาเขาอารมณ์ดี ฉันก็จะดีใจไปกับเขาด้วย เออ ฉันเชื่อว่าถ้าฉันใช้ความพยายามที่มีอยู่แล้วแล้วก็ เขาจะต้องชอบฉันมาบ้างแน่ๆ และฉันก็ได้เป็นแฟนกับเขาสักที หืม เฮ้อ มองมาที่ฉันอีกแล้ว เธอนี่ไม่รู้จักอายเลยจริงๆ เงียบเดี๋ยวนี้ อาจารย์คะ ความฝันอย่างที่สองนี้ต้องอ่านต่ออีกไหมคะ อ่า อ่านต่อเถอะ ความฝันอย่างที่สองของฉันก็คือการมีเตียงแบบเจ้าหญิงเป็นของตัวเอง มันจะเป็นแบบสไตล์ยุโรปยาวประมาณสามเมตร ฉันจะได้กลิ้งอยู่บนเตียงได้อย่างอิสระ ผ้าปูที่นอนและผ้าห่มจะต้องมีกลิ่นหอมอ่อนๆแบบแป้งเด็ก ทั้งห้องจะได้อบอวลไปด้วยกลิ่นหอมจะได้นอนหลับฝันดี ที่แท้ก็มีความฝันแบบปกติกับเขาเหมือนกันนะเนี่ย และการที่จะทำให้ความฝันของฉันเป็นจริงได้ฉันจะต้อง รู้ราคาของเตียงก่อน แล้วฉันจะได้ทำงานเก็บเงินถูก สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือฉันจะต้องมีห้องใหญ่ๆ เพราะว่าห้องนอนของฉันตอนนี้สามารถวางได้แค่เตียงเล็กๆอันเดียวเท่านั้น <laughs> ห้องใหญ่ <laughs> ฉันพูดจริงๆนะ ห้องนอนฉันเล็กมาก ทำไมบนโลกนี้ถึงมีคนบ้าบอแบบนี้อยู่ด้วยนะเนี่ย ตอนนั้นทางโรงเรียนมีการแบ่งระดับของนักเรียนและแบ่งกลุ่มนักเรียน ตอนนั้นฉันมีเพื่อนแค่ไม่กี่คน คนอื่นก็อยู่อันดับไกลจากฉัน คนที่แอบชอบฉันก็มีอยู่เยอะมาก แต่ก็ไม่มีใครกล้าคุยกับฉันเลย ซื่อเจิ้งถิงรอฉันด้วยสิซื่อเจิ้งถิง ก็มีแต่เธอนั่นแหละจวงเนเน่ แม้ว่าอันดับของเราจะอยู่ห่างไกลกันเหลือเกิน แถมยังไม่ได้เรียนด้วยกันอีก ตอนเธอมาจีบฉัน โลกของเธอก็มีแต่ฉัน เรื่องนี้ไม่ต้องบอกทุกคนก็น่าจะรู้ แต่น่าเสียดาย ตอนนี้เธอเปลี่ยนไปแล้ว เธอมีแต่เล่ห์เหลี่ยมมากเหลือเกิน แต่ฉันก็ควรจะขอบคุณเธอ ถ้าตอนนั้นเธอไม่ได้ชอบฉัน ตอนนี้เธอก็คงไม่แต่งงานกับฉัน คุณชาย คุณนายล่ะครับ เธอคงจะเหนื่อยนะ ไม่ต้องไปรบกวนเธอหรอก ฮ่าฮ่า รับทราบครับ ลุงหลี ของพวกนี้ลุงเก็บไว้ใช้เองเถอะนะ ฮะ เราควรบอกเขาว่าขอบคุณไหมเนี่ย สรุปพวกเขาจะใช้หรือไม่ใช้ไอ้นี่กันแน่ ปวดไปทั้งตัวเลย มือถือ มือถือนี่มันกี่โมงแล้วเนี่ย ตายแล้ว ฉันลางานเพื่อมาตามจีบซื่อเจิ้งถิงห้าวันแล้วนี่นา วันนี้ถึงเวลาที่ต้องไปทำงานแล้ว จะสิบโมงแล้วฉันตายแน่ฉันตายแน่ คุณนาย เอ๊ะ อะคะเรียกฉันเหรอคะ คุณจะรีบไปไหนเหรอครับ ให้ผมช่วยอะไรไหมครับ คุณลุงหลี่คะ ฉันกำลังจะไปทำงาน ป้ายรถเมล์ที่ใกล้ที่สุดอยู่ตรงไหนเหรอคะ มีรถโดยสารแบบไหนบ้าง เดี๋ยวผมไปเตรียมรถให้นะครับ รอสักครู่ เออ งั้นก็ได้ค่ะ รบกวนด้วยนะคะ คงเพราะเราเป็นภรรยาของท่านประธานตี้หาวกรุ๊ป นั่งรถเมล์ไปทำงานคงจะไม่เหมาะเท่าไหร่ หืม ข้อความเหรอ เจ้านายตามฉันอยู่แน่ๆ ฮะ สวัสดีค่ะ ผลการตรวจ ดี เอ็น เอ ของคุณทางโรงพยาบาลได้ส่งอีเมลให้คุณเรียบร้อย กรุณาตรวจสอบ ในที่สุดผลตรวจ ดี เอ็น เอ ก็ออกมาสักที ดีนะที่ฉันแอบเอาผมของกู้ตัวโซไม่โดนจับได้ซะก่อน เช็คเมลก่อน จากผลตรวจ ดี เอ็น เอ ระบุว่าตัวอย่าง ดี เอ็น เอ ที่ส่งทดสอบไม่สามารถแยกแยะทางพันธุกรรมได้ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องทางชีวภาพหรือไม่ แต่จากการวิเคราะห์ยีนที่แตกต่างกันจำนวน สิบห้า จุด ความน่าจะเป็นความสัมพันธ์นี้คือ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ โปรดดูรายละเอียดตามเอกสารแนบท้าย งั้นนี่แสดงว่าฉันเป็นลูกของกู้ตุโซจริงๆหรอ เห็นผลตรวจนี่แล้วฉันพูดอะไรไม่ออกเลยแฮะ ทำไมฉันรู้สึกหดหู่แบบนี้ แต่แม่ที่ดีแบบนั้น ทำไมถึงขโมยลูกของคนอื่นได้ล่ะ มาแล้วค่ะ รีบไปห้องประชุม หนึ่งศูนย์สาม เร็ว ผู้จัดการตามเธอไม่รู้กี่รอบแล้ว โอ้ ขอโทษนะคะที่มาสาย ฮะ เออ มาสักที คุณเฉวยคุณสือครับ นี่เป็นหัวหน้า organizer ของพวกเราจวงเนเน่ครับ จวงเนเน่จะต้องออกแบบงานแต่งของคุณให้ออกมาอย่างสมบูรณ์แบบแน่นอนครับ ผมรับประกันได้เลย จวงเนเน่มานี่เร็ว แนะนำตัวหน่อยสิ เพื่อนรักไม่เจอกันนานเลยนะ เฉวยหลงจ้า และนี่คู่หมั้นของฉันชื่อหาวยู่ ฉันรู้มาสักพักแล้วว่าพวกเธออยู่ด้วยกันมานานจะแต่งงานกันแล้วหรอ ยินดีด้วยนะ ถ้าไม่ได้ติดปัญหาบ้าบอบางอย่าง เราก็คงได้อยู่มหาลัยเดียวกันแล้วเนอะ ฉันแต่งงานตอนนี้จะถือว่าช้าไปหน่อยไหม บ้าบอเหรอ หมายถึงฉันหรือเปล่า เพราะตอนอยู่มหาลัยชื่อหาวยู่มาตามจีบฉัน แต่ฉันก็ปฏิเสธไปแล้วนี่นา เนเน่ ทำไมเธอถึงมาทำงานแบบนี้ล่ะ เนเน่ ทำไมเรียกเธอดูสนิทสนมแบบนี้ล่ะ คุณสามีก็พูดถูก คนที่เคยเป็นดาวเด่นในคณะออกแบบอย่างจงเนเน่ ทำไมตกต่ำถึงกับต้องมาทำงานใน wedding studio เลยเหรอ ฉันแนะนำงานอื่นให้เอาไหม รับรองว่าดีกว่าที่นี่แน่นอน ไม่รบกวนหรอก ฉันว่าที่นี่ดีที่สุดแล้วล่ะ งั้นเหรอ ก็ดีแล้ว ถ้าเธอเปลี่ยนงานพวกเราก็คงไม่มีใครมาบริการพวกเรานะสิ ฉันเชื่อในความสามารถของเธอนะ อ้าว ที่แท้พวกคุณก็รู้จักกันเลยครับ งั้นดีเลยครับ จะคุยกันก่อนหรือว่าจะเข้าเรื่องงานเลยดีครับ เข้าเรื่องเลยดีกว่า ฉันเห็นว่าพวกเธอเลือกการจัดงานเป็นแบบตะวันตก งั้นอย่างแรกต้องเลือกชุดให้เหมาะกับงาน คุณสวยคะ คุณอยากจะเตรียมชุดเจ้าสาวเองหรือเปล่าคะ ฉันได้ยินว่าพวกเธอสามารถทำตามความต้องการของลูกค้าได้ทุกอย่างใช่ไหม ได้ทุกอย่างค่ะ ฉันอยากได้ชุดเจ้าสาวแบบ ที ซี สามารถทำได้ไหม ที ซี อันนี้เกรงว่าพวกเราจะทำไม่ได้ค่ะ ที ซี เป็นดีไซเนอร์สุดลึกลับ กล่าวว่าเขาเป็นคนออกแบบชุดเจ้าสาวที่สวยที่สุดในโลก นี่สวยหลงต้องการจะทำให้ฉันลำบากใจชัดๆ ความต้องการอย่างแรกก็ทำไม่ได้แล้วเหรอ ผู้จัดการหวัง คุณแน่ใจใช่ไหมว่าเธอเป็นนักออกแบบงานแต่งเนี่ย บริการลูกค้ากันแบบนี้งั้นเหรอ หลงหลง ชุดเจ้าสาวแบบนั้นมันหายากมากเลยนะ เธอจัดการไม่ได้ก็เปลี่ยนแบบเธอ เพื่อนเก่ากันทั้งนั้น อย่าพูดอะไรทำร้ายจิตใจกันเลย คุณพอเลยนะ จือหาวยู่ คุณยังชอบเธออยู่ใช่ไหม นี่ ทำไม นี่ตกลงอยากจะแต่งงานกันไหม ถ้าไม่อยากแต่งก็ไสหัวไปซะ เธอพูดอะไรเนี่ย ฉันก็ต้องอยากแต่งอยู่แล้วสิ คุณปกป้องมัน คุณทำให้ฉันโมโหมาก ไปส่งกาแฟมาให้ฉันเดี๋ยวนี้ งั้น ฮึ ช่วงนี้นี่ ฉันจะทำให้เธอรู้ว่าไม่มีสิทธิ์แย่งของของฉัน คุณสื่อนี่รักภรรยามากเลยนะครับ ดูได้ว่าคุณชอบกาแฟแบบไหน เชิญครับ ผมจะพาไปห้องดื่มชา รบกวนด้วยนะครับ ผู้จัดการหวัง ยินดีมากเลยครับ จวงเนเน่ ฉันถามเธอจริงๆ เวลาเธออยู่กับเขาเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างหรอ ไม่รู้สึกอะไร พวกเธอกำลังจะแต่งงานกันแล้วนะ แล้วเธอก็ตั้งใจมาที่นี่เพื่อมาวุ่นวายฉัน เธอต้องการอะไรกันแน่ เธอยังจะกล้าถามอีกหรอ เพราะว่าฉันรู้สึกว่าเขายังไม่ได้รักฉันมากพอ เขายังไม่ลืมเธอแน่ๆ เธอก็เหมือนกัน เธอเสียดายเขาใช่ไหมล่ะ ทั้งหล่อนิสัยดี คงลืมเขาไม่ลงใช่ไหม ฮะ ทำไมเธอเอาแต่บอกว่าฉันชอบเขาอยู่ได้ เธอรู้ไหมว่าคนที่มหาลัยมองฉันว่ายังไง เสยหลงจีบซื่อหาวยู่เหรอ เขาชอบจงเนเน่ไม่ใช่เหรอ นั่นดิ แต่ว่าจงเนเน่ปฏิเสธเขานะ แข่งบุญแข่งวาสนามันแข่งกันไม่ได้หรอกเนอะ ฉันสู้เธอไม่ได้ตรงไหน ที่แท้เธอก็รู้สึกว่าโดนบูลลี่งั้นเหรอ เธอต้องการจะพูดอะไรกันแน่ ช่างเหอะ ถึงเขาชอบเธอแล้วยังไง ตอนนี้เขาเป็นของฉัน เพราะว่าพ่อฉันเป็นผู้บริหารในเครือของตี้ห่าวกรุ๊ป และก็สามารถทำให้เขาเข้าทำงานเป็นผู้บริหารเจียงหัวได้ ถ้าเขาเลือกเธอแล้วก็เขาคงไม่มีวันเจริญแน่นอน เธอก็ได้สืบทอดจากแม่มาเยอะเหมือนกันนี่ แม่เธอขี้อ่อยขนาดนั้น เธอเองก็คงได้ทักษะการอ่อยผู้ชายมาจากแม่เธอเยอะเลยสินะ เธอพูดบ้าอะไรน่ะ เสี่ยวหลงแน่จริงก็พูดอีกรอบสิ ฉันพูดผิดตรงไหนล่ะ ถ้าแม่เธอไม่มั่วแล้วจะมีเธอออกมาได้ยังไง เสี่ยวหลง เธอจะทำอะไรนะ หี คือ เน่เน่ จือหาวยู่ปล่อยนะ ฉันฮะ หีหนังหน้าด้าน เพื่อ โอ๊ย ทำไม เธอจะตบฉันงั้นเหรอ ฝันไปเถอะ เน่เน่ เธอเป็นยังไงบ้าง หีถึงขนาดนี้แล้วยังกล้าอ่อยกันอีกเหรอ นิสัยเดียวกับแม่เธอเลยจริงๆ เสี่ยวหลง ถ้าเธอจะไม่หยุดลามปาม ฉันจะเอาเลือดที่ปากเธอออก เน่เน่ เธออย่าทำแบบนี้เลยนะ พ่อของเสี่ยวหลงมีอิทธิพลมาก เฮ้ยเฮ้ยทำไมมีการลงไม้ลงมือกันล่ะ เกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย ผู้จัดการหวัง นี่คือคนออกแบบงานของพวกคุณงั้นเหรอ คนที่จะบอกเอาเลือดปากฉันออกเนี่ยนะ นี่มันอะไรกันครับ จวงเน่เน่พูดความจริงมาเดี๋ยวนี้นะ ไม่รู้ฐานะของตัวเองเลยหรือไง เอานี่ไปซะ ขอโทษคุณลงเดี๋ยวนี้ ขอโทษได้ เสี่ยวหลงขอโทษนะ เฮ้อ ดีนะเน่เน่ยอมขอโทษแล้ว จบเรื่องได้แล้วมั้งเนี่ย เรื่องนี้ฉันเป็นคนผิดเอง เธอบอกว่าสือหาวยู่แต่งงานกับเธอเพราะพ่อของเธอ จริงๆ ฉันไม่ควรหักหน้าเธอเลย แต่ที่เธอพูดมาก็ถูกแล้วล่ะ สือหาวยู่เขาขาดพ่อเธอก็คงไม่เจริญ ขอโทษจริงๆ ฉันไม่รู้เรื่องนี้เลย ฮะ ฮะ หาวยู่คุณคะฉัน จวงเน่เน่เจ้าอย่างงี้ใช่ไหม เธอรู้จักฉันน้อยไปนะ เพีย จะจวงเน่เน่ ฉันไม่ชอบเอาเปรียบใคร งั้นตบนี้ฉันคืนให้เธอนะ จวงเน่เน่ แกกล้าตบฉันเหรอ แกกล้าตบฉัน เสี่ยวหลง เธอตบฉันก่อนไม่ใช่หรอ ฮะ ผู้จัดการหวัง คุณรับคนแบบนี้เข้าทำงานเนี่ยนะ จวงเน่เน่เธอทำอะไรน่ะ ทำไมกลายเป็นแบบนี้ได้ล่ะ ฉันไม่ทำแล้ว เมื่อไม่ทำแล้ว หมายความว่าไง เธอจะลาออกงั้นเหรอ ใช่ ฉันไม่ทำแล้ว เดี๋ยวจะส่งใบลาออกให้ทีหลังนะคะ จวงเน่เน่ จวงเน่เน่คอยดูเหอะ ฉันจะทำให้เธอไม่มีที่ยืน เชิญ จวงเน่เน่ ฉันไม่ปล่อยแกไว้แน่ ลาออกแล้วแล้วจะไปไหนต่อล่ะเนี่ย เมื่อก่อนฉันยังมีแม่ แต่ตอนนี้ฉันไม่รู้จะไปหาใครดี แม่คะ แม่อยู่ที่ไหนอะ หนูคิดถึงแม่ ฮะ นี่เราเดินใจลอยกลับมาบ้านแบบไม่รู้ตัวเลย ที่นี่ยังมีภาพของแม่อยู่ชัดเจน อ๋อ กล่องนั่นมัน ความทรงจำทั้งหมดสมัยมัธยม หลังจากที่ฉันเลิกกับซื่อเจิงถิงก็ถูกปิดตายตั้งแต่นั้นมา บ้าจริงๆเลยทุกอย่างอยู่ครบ เอ๊ะ สมุดการบ้านฉันนี่ แถมยังมีลายเซ็นอีก ความฝันของฉัน ดูเอานะคะ ดูที่ลูกคุณเขียนเรียงความมาส่งครู วันนี้เธอทำฉันโมโหแทบตายเลยล่ะค่ะ อืม เนเน่ เรียงความของลูกนับวันยิ่งเขียนได้ดีขึ้นเรื่อยๆเลย แต่ว่าต้องปรับเรื่องภาษาอีกนิดนึงนะลูกนะ คุณไม่รู้สึกว่าเรียงความนี้ไม่โอเคหรอคะ ไม่โอเคตรงไหนหรอ จวงเนเน่ยังเด็ก แต่มีความคิดแบบนี้ มันยังไม่ถึงวัยที่จะมีความรักนะคะ เธออายุสิบหกแล้วนะคะ วัยรุ่นก็แบบนี้แหละค่ะ เนเน่ ซื่อเจิงถิงเนี่ยลูกชอบเขามากๆเลยใช่ไหม ใช่ค่ะแม่ งั้นก็ดีเลย แม่เตือนลูกไว้อย่างนะ ถ้าจะมีความรักลูกต้องเคารพซึ่งกันและกัน และก็เคารพตัวเองด้วยนะรู้ไหม สบายใจได้เลยค่ะแม่ แม่สอนให้ฉันเรียนรู้และใช้ชีวิตอย่างมีความสุขเสมอ แต่ทำไมถึงไปขโมยลูกคนอื่นมาแบบนี้กันนะ แต่ว่าผลตรวจในเรียนนั่นมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ล่ะ ฮ่า ฉันไม่อยากคิดอะไรมากแล้ว แต่ว่าตอนนั้นฉันกล้าเขียนเรื่องแบบนี้ลงไปในเรียงความเลยเหรอเนี่ย ตอนนั้นฉันเขียนอะไรบ้างนะ ความฝันอย่างที่สองของฉัน เตียงควีนไซส์ เตียงควีนไซส์ งั้นเตียงควีนไซส์ในห้องของซื่อเจิ้งถิงนั่น เตียงนั่นซื่อเจิ้งถิงเตรียมไว้ให้ฉันหรือเปล่านะ เขายังจำได้ด้วยเหรอเนี่ย ซื่อเจิ้งถิง นี่นายก็ยังมีความรู้สึกอะไรกับฉันอยู่ ไม่ นายชอบฉันมาโดยตลอดใช่ไหม เนเน่ ซีเอ๋อ เนเน่ หน้าเธอเป็นอะไรมาน่ะ ใครแกล้งเธอหรือเปล่า หน้า เหรอ อ๋อ ใช่ เป็นแบบนี้จะไปหาซื่อเจิ้งถิงยังไงล่ะเนี่ย ไป ไปบ้านฉันก่อน ฉันทำแผลให้ <laughs> จริงๆเลย ออกจากบ้านไปไม่กี่วันก็เกิดเรื่องซะแล้ว ยายเฉินหลงนี่มันไม่มีสมองจริงๆเลย นี่เธอตบกลับไปทีเดียวเองเหรอ เธอน่าจะแถมไปสักหน่อยอีกสักสิบแปดทีไปเลย เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆสิ มีแถมด้วยเหรอ <laughs> เธอเอาเรื่องนี้ไปบอกคนซื่อเลย พ่อของยายเสี่ยวหลงได้จบเห่แน่ ฉันบอกเรื่องนี้กับซื่อเจิ้งถิงไม่ได้ ทำไมล่ะ ฉันไม่อยากเอาเรื่องบ้าบอนี้ไปรบกวนเขา ฉันมีวิธีของฉัน เนเน่ เดี๋ยวก่อนนะชีเอ๋อแล้วเธอกับแฟนเธอเป็นไงบ้าง เธอไม่ต้องพูดถึงตาบ้านั่นเลยนะ โอ้ยโหตาบ้านั่นเลยเหรอ นี่จะบอกให้นะ อาทิตย์นี้ ทำไมคุณนายยังไม่กลับมาอีกล่ะ คุณทราย ผมไปหาคุณนายที่ออฟฟิศ คนที่นั่นบอกว่าเธอลาออกไปตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วครับ ผมเลยไม่ได้รับคุณนายกลับมา ลาออกเหรอ ลุงลี ผมอนุญาตให้เธอไปทำงานตั้งแต่เมื่อไหร่ คุณทรายไม่ได้อนุญาต แต่ไม่ได้บอกว่าไม่ให้ไปไหนนี่นา เออ คือเป็นเพราะผมประมาทเองครับ เดี๋ยวผมจะโทรหาคุณนายเดี๋ยวนี้เลย และจะให้คนขับรถไปรับเลยครับ ขอโทษค่ะ หมายเลขที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้ การแต่งงานยังไม่สามารถผูกมัดเธอไว้ได้อีกเหรอ จวงเนเน่ เธอเกลียดฉันขนาดนั้นเลยเหรอ ในเมื่อเธอเลือกแบบนี้ เธอก็อย่ามาโทษฉันก็แล้วกัน เออ ฉ-ฉันกลับมาแล้ว จวงเนเน่ เธอ คุณนายกลับมาแล้วเหรอครับ ส่วนพวกคุณต่อเลยค่ะ ไม่รู้ซื่อเจียงถิงโมโหอะไรอยู่ แต่ฉันรีบกลับห้องน่าจะดีกว่า จวงเนเน่ หา ส่วนนายโมโหต่อได้เลย ฉันไม่รบกวนหรอกฝันดีนะ ฮะ คุณนายทำไมถึงเพิ่งกลับบ้านมาแล้วครับ ป้ายรถเมล์อยู่ห่างจากบ้านตั้งสามกิโลนี่คะ แถมยังเรียกแท็กซี่ก็ไม่ได้ เลยต้องเดินกลับมา งั้นคุณนายครับ วันนี้นอกจากจะไปทำงานแล้ว ไปที่ไหนมาอีกเหรอครับ ฉัน ฉันไปที่บ้านแม่มานะคะ ไม่ได้ผิดกฎใช่ไหม คุณนายคิดมากไปแล้วครับ แล้วโทรศัพท์คุณนายล่ะครับ ทำไมผมโทรหาไม่ติดเลย โทรศัพท์ เอ่อ แบตหมดนะคะ เออ งั้น ฝันดีนะคะทุกคน เธอกลัวฉันขนาดนี้เลยเหรอ แล้วหน้าเธอไปโดนอะไรมา โอ้ คิดว่าจะหลบได้แล้วแท้ๆ ที่เออกลบรอยให้แล้ว ซื่อเจียงถิงคงไม่สังเกตเห็นหรอกมั้ง แต่ว่าตอนนอนใกล้ชิดกันขนาดนั้น ฉันคงปิดเขาไม่มิดแน่ ไม่ได้ เอาผมปิดไว้ก็ไม่ได้ จะทำยังไงดีล่ะ ฮะ เขามาแล้วฉันไปหลบก่อนดีกว่า แช่อยู่ในน้ำนี่ก่อนแล้วกัน หือ อาบน้ำอยู่งั้นเหรอ เอ๊ะ โทรศัพท์ ผู้จัดการหวัง คือหัวหน้าของเธอหรือเปล่านะ จวงเนเน่ฉันเตือนเธอไว้เลยนะ งานนี้เธอจบเห่แน่ เธอกล้าสร้างเรื่องใหญ่ขนาดนี้ เธอเล่นผิดคนแล้ว จวงเนเน่สร้างเรื่องใหญ่ เธอคิดจะลาออกงั้นเหรอ งั้นเธอต้องชดใช้เงินคืนกลับมาให้บริษัท สามหมื่นหยวน ถ้าพรุ่งนี้เธอไม่ส่งเงินมาแล้วก็ พวกเราจะไปฟ้องศาล แล้วอีกอย่างจวงเนเน่ วันนี้เธอกล้าทำร้ายลูกสาวของผู้บริหารของบริษัทเจียหัว ในเครือจี้หาวกรุ๊ป เธอไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่อแล้วหรือไง คอยดูเถอะ ผู้บริหารเจียหัว ช่วยเฉิงกงเหรอ คุณหนูช่วยได้บอกเธอไปแล้ว ถ้าเธอไม่ยอมคุกเข่าต่อหน้าเธอแล้วก็เรื่องนี้ไม่จบแน่ ให้เธอคุกเข่าเหรอ ไม่มีทาง